สวัสดีครับ อยู่กับผมเช่นเคยนะครับ ใจทอโต้อยู่กับผมอยู่กับรถสวยๆอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมมีรถนะครับ สุดประหยัดน้ำมันเข้ามาอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็นอะไรไปไม่ได้นะครับ Toyota Corolla Cross นะครับ หนึ่งจุดแปด Hybrid Premium Safety Sunroof ปี ยี่สิบเอ็ด นะครับ โอ้โห ออปชั่นเยอะมากนะครับ ตัวท็อปสุดด้วยนะครับนะคันนี้ใครที่กำลังหาอยู่นะครับ ติดต่อสอบถามเข้าไปเลยที่เบอร์ด้านบนหรือว่าโทรหาผมได้เลยนะครับ แอดไลน์หรือโทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สาม แปด แปด หก สี่ ใจทอโต้นะครับนะวันนี้ที่ทอโต้เรามีเข้ามาเรียบร้อยนะครับ สีขาวมุกนะครับตัดกับสีดำนะครับ สวยมากนะครับตรงซุ้มล้อนะครับนะสเกิร์ตด้านข้างสเกิร์ตด้านหน้านะครับ ตัวรถสีดำนะครับนะสวยมาก แล้วก็ไฟหน้าได้โปรเจคเตอร์นะไฟ daytime นะครับนะตรงนี้ก็จะเป็นสีฟ้านะครับ เป็นเอกลักษณ์ของไฮบริดอยู่แล้วนะครับ ตัวจังด้านหน้านะครับ ได้เป็นสีเทาดำนะครับ สวยๆสีเงาๆแบบนี้นะครับ แล้วก็มีกล้องด้านหน้ามีตัวโลโก้มีเซ็นเซอร์ด้านหน้าให้นะครับ เซ็นเซอร์แล้วก็กล้อง สามร้อยหกสิบ องศารอบคันเลยนะครับ ไฟตัดหมอกคู่หน้านะครับได้ป้ายทะเบียนสวยๆมีเลย เก้าเจ็ดเก้าศูนย์ นะครับ สวยมากนะครับ สีสวยนะฝากระโปรงไม่มีบุบไม่มีหักนะครับนะเดิมๆนะครับ บอดี้เดิมสวยๆทั้งคันนะครับล้อแม็ก two-tone ดำปัดหน้าเงานะครับยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด ยางมิชลินนะครับ ดอกยังเหลือๆล้นๆเลยนะครับ ดอกยังใช้ได้ยาวๆนะครับนะยางปี ยี่สิบเอ็ด ด้วย ยางปีเดียวกับตัวรถนะครับ ตัวหนังสือไฮบริดนะครับนะได้กระจกแท้เดิมทุกบานนะครับ เป็นกระจกแท้เดิมทุกบานเลยจริงๆนะครับ เป็นตาโตโยต้าทั้งหมดนะครับ ได้กระจกแท้เดิมทุกบานนะครับ กระจกมองข้างพับไฟฟ้าบวกไฟเลี้ยวนะเป็น แอล อี ดี แล้วก็มีกล้องนะครับนะสามร้อยหกสิบองศารอบคันเหมือนเดิมนะครับ การทรงกันสาด rack ด้านบนมีมาให้เรียบร้อยนะครับครบเลย เปิดเข้ามาภายในนะครับ เป็นสีแดงนะฮะสวยมาก เป็นเบาะหนังนะครับ ทรงสปอร์ตสวยๆแบบนี้เลยนะครับ เบาะฝั่งคนขับปรับไฟฟ้าด้วยนะครับนะรายละเอียดภายในสวยมากจริงนะครับนะเสาบงเสาบีนะครับ เดิมๆไม่มีถอดไม่มีแกะเลยนะครับนะตัวแผ่นกันรอยยังอยู่ครบนะครับนะใครสนใจที่กำลังมองหานะครับรีบมาจับมาจองเป็นเจ้าของกันได้แล้วนะคันนี้โอ้ประหยัดน้ำมันสุดๆนะนะครับสำหรับ Toyota Corolla Cross นะครับนะเบาะหลังภายในนะครับก็ไม่มีฉีกไม่มีขาดเลยเบาะเดิมๆสวยๆครับเดิมโรงงานเลยมีแอร์ด้านหลังให้แยกซ้ายขวาได้นะครับนะแล้วก็สวยมากจริงคันนี้นะใครหาอยู่นะครับรีบเลยนะครับนะแล้วก็ด้านหลังนะครับโครงสร้างเดิมทั้งหมดนะครับโครงสร้างเดิมนะครับไม่มีชนหนักแน่นอนนะครับนะยางปีเดียวทั้งสี่เส้นเลยนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะตกแต่งเป็นโครเมียมนะครับเขียนว่า Corolla Cross นะครับนะแล้วก็มีครีบฉลามด้านบนให้เป็นเสาอากาศนะครับแล้วก็ไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับนะแล้วก็ไฟทับทิมคู่ซ้ายขวานะครับนะครบนะตัวสเกิร์ตด้านหลังนะฮะเดิมโรงงานทั้งหมดนะครับตัวหนังสือตัวโลโก้ยังอยู่ครบหมดนะครับนะมีกล้องด้านหลังให้เหมือนเดิมนะครับนะไฟเบรกดวงที่สามนะครับแล้วก็ปั๊มส้มด้านหลังนะครับนะแท้เดิมโรงงานแน่นอนนะครับนะรอบคันเลยไม่สามหมื่นกว่าโลเท่านั้นนะคันนี้ค่าตัว แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับไม่ซื้อตอนนี้จะซื้อตอนไหนนะที่ทอโต้จัดมาให้แล้วสำหรับใครที่นะครับรอคอยวันนี้นะครับที่ทอโต้เรามาถึงแล้วรถสวยรถเดิมโรงงานครับอยู่กับผมอยู่กับรถสวยๆแบบนี้นะครับนะสวยมากนะครับสำหรับใครที่หาอยู่นะครับเหมาะ เหมาะมากนะฮะที่จะเอาไปใช้ในครอบครัวนะครับในบ้านนะครับนะคันนี้เหมาะมากจริงนะใครสนใจติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับสวยมากนะครับเนี่ยคันนี้ไมล์สามหมื่นสี่พันนะครับเก้าร้อยสามสิบแปดกิโลได้จอ touch screen นะครับแอร์ออโต้ดูโอเกียร์ออโต้นะมี อี วี Mode นะครับโหมดการเลื่อนถลายนะครับนะ Driver Mode นะครับแล้วก็มีที่เก็บโครงเก็บของครบตรงกลางตกแต่งสวยงามนะครับแล้วก็พวงมาลัย multifunction cruise control นะครับมีล็อกเลนนะครับการเลื่อนทะลงขึ้นถลายนะครับการออกนอกเลนด้วยมีเซ็นเซอร์ด้านหน้าด้วยนะครับนะมีสั่งการด้วยเสียงนะครับครบเลยนะสวยมากพวงมาลัยหนังตึงๆนะครับนะซันรูฟด้านบนนะครับนะมีมาครบเลยตัวท็อปนะครับจะมีซันรูฟให้ด้านบนนะครับตรงนี้ก็นะที่สั่งการนะครับที่กดนะครับซันรูฟนะครับกดปิดเปิดด้านบนได้เลยนะครับตรงนี้ก็จะเป็น manual ใช้มือปิดเอานะนะครับแบบนี้ นี่กดจะเปิดตัวตรงนี้นะครับซ้ายขวาเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันนะครับนี่ตัวตัวแอร์นะช่องแอร์ใหญ่มากนะช่องแอร์ใหญ่มากจริงนี่ก็โหมดไฟนะครับปรับระดับไฟนะครับ สวยนะสวยมากคันนี้นะใครหาอยู่นะห้ามพลาดเลยนะครับนะใครหาอยู่ห้ามพลาดเลยนะครับเสาบงเสาบีฝั่งคนขับก็นะไม่มีถอดไม่มีแกะเหมือนกันนะครับนะเดิมๆนะแผ่นตรงแผ่นเพจมคงมกยังอยู่ครบนะครับนะได้กระจกแท้เดิมทุกบานด้วยนะครับไมล์สามหมื่นกว่าโลเท่านั้นนะครับมัน warranty ศูนย์ยังอยู่นะครับนะ warranty ศูนย์ยังอยู่ทั้งตัวรถทั้งเลขไมล์เลยนะครับนะอ่ะเปิดเข้ามานะครับนะฝากระโปรงนะฝากระโปรงแท้เดิมนะครับมีตาโตโยต้านะครับนะนี่นะเดี๋ยวไปดูนะฝากระโปรงได้แท้เดิมทั้งหมดนะครับไม่มีชนหนักแน่นอนนะครับรับประกันโครงสร้างเลยนะ warranty ให้หนึ่งปีมีประกันเครื่องเกียร์ให้หนึ่งปีนะครับบริการฉุกเฉินยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะครับอ่ะดูฝาน็อตฝากระโปรงนะครับนะดูตัวโครงสร้างด้านขวานะครับไม่มีถอดไม่มีแกะโครงสร้างเดิมๆครับนะครับเดิมโรงงานทั้งหมดเลยนะนี่ดูสีเดียวกับตัวรถนะครับนะโครงสร้างด้านในนะครับด้านหน้านะครับค่อนข้างจะกว้างนะฮะและโล่งๆเลยนะนะครับสามารถระบายความร้อนได้ดีด้วยนะครับนะอ่ะเดี๋ยวดูโครงสร้างด้านขวานิดนึงนะครับนะตัวฝากระโปรงฝากระโปรงนะครับยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับนะจะหมดกันความร้อนนะครับนะดูห้องเครื่องนะครับ หนึ่งจุดแปด นะครับเครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย นะ หนึ่งจุดแปด Hybrid Premium Safety Sunroof นะครับนะปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยสำหรับ Toyota Corolla Cross นะใครหาอยู่ไว้ใช้งานนะห้องเครื่องแห้งๆนะครับสะอาดสะอาดไม่มีน้ำมันหยดน้ำมันรั่วน้ำมันซึมแน่นอนนะครับรับประกันโครงสร้างเลยนะครับบริการฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงประกันเครื่องเกียร์ให้ หนึ่ง ปีนะครับคันนี้ก็ยังมี warranty ศูนย์อยู่นะครับรถปี ยี่สิบเอ็ด นะครับ ยังได้อยู่อีก สอง ปีนะนะครับยังได้อยู่อีก สอง ปีเลยนะครับสำหรับ Toyota Corolla Cross ตัวนงตัวน็อตไม่มีถอดไม่มีแกะนะครับนะโครงสร้างเดิมๆครับสวยๆนะครับไฟหน้าได้แท้เดิมทั้งหมด อ่ะประมาณนี้นะสำหรับใครที่ สำหรับใครที่หาอยู่นะครับสำหรับ Toyota Corolla Cross นะครับติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยที่เบอร์ด้านบนนะครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สาม แปด แปด หก สี่ นะครับไจ๋ธอร์ออโต้ นะครับหรือเข้ามาดูรถตัวจริงได้ที่ธอร์ออโต้ติดต่อทางผมได้เลยผมส่ง location ให้นะ นะประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมไจ๋ธอร์ออโต้นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับใครสนใจรถสวยๆนะครับไมล์น้อยๆนะครับประหยัดน้ำมันแบบนี้ รีบจองเข้ามาได้เลยนะครับตอนนี้รถยังว่างอยู่ที่ธอร์ออโต้มีมาให้เรียบร้อยนะครับสำหรับ Toyota Corolla Cross ครับสวัสดีครับ